เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันที่ข้อ แปดสิบแปด กันเลย ข้อ แปดสิบแปด นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดจัดเป็นการเคลื่อนไหวแบบ nastic หรือว่า nastic movement ค่ะ ช้อยหนึ่ง พลูด่างเลื้อยพันต้นมะม่วง ช้อยสอง ดอกประดู่ร่วงพร้อมกันทั้งต้น ช้อยสาม ใบไมยราบหุบเมื่องูเลื้อยมากระทบ ช้อยสี่ ดอกทานตะวันหมุนตามดวงอาทิตย์ และช้อยห้า ละอองเรณูของแพงพวยงอก pollen tube ไปยังรังไข่ อ่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขาก็มีการเอ่ยถึง nastic movement ใช่ไหม แล้วก็จาก choice แต่ละ choice เนี่ย จะสังเกตว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวของพืชทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันนะคะว่าการเคลื่อนไหวของพืชเนี่ยมันมีกี่แบบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อไหนเนี่ยจัดเป็น nastic movement นะคะ เราไปดูการเคลื่อนไหวของพืชหรือว่า plant movement กันเลย การเคลื่อนไหวของพืชนะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า tropic movement ค่ะ และกลุ่มที่สองก็คือ nastic movement อ่ะ เรามาดูกันที่แบบแรกกันก่อนนะคะ tropic movement tropic movement เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวของพืชโดยมีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าค่ะ โดยถ้าการเคลื่อนไหวนั้นนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเข้าหาสิ่งเร้าเนี่ย เราจะเรียกว่า positive tropic movement ค่ะ แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวหนีออกจากสิ่งเร้าเนี่ย เราจะเรียกว่า negative tropic movement นั่นเอง อ่ะ มาดูตัวอย่างของการเคลื่อนไหวแบบ tropic movement นะคะ ตัวอย่างแรกก็อย่างเช่น การเคลื่อนเข้าหาแสงของปลายยอดค่ะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนเข้าหาแสง ซึ่งก็คือเคลื่อนเข้าหาสิ่งเร้าใช่ไหม เคลื่อนเข้าหาเนี่ยก็เป็น positive แน่นอน และสิ่งเร้าเนี่ยก็คือแสง แสงก็คือโฟโต้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเรียก การเคลื่อนไหวแบบแบบนี้เนี่ยเรียกว่า positive phototropism ค่ะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างแรกนะคะ ต่อมา เรามา ดูตัวอย่างที่สองอย่างเช่น รากนะคะ เคลื่อนไหวตามแรงดึงดูดของโลก ก็คือเจริญเติบโตลงดินนั่นเอง คำว่าเคลื่อนไหวตามแรงดึงดูดของโลกเนี่ย อันนี้นะคะก็เป็นการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น positive ค่ะ และแรงดึงดูดของโลกเนี่ยเราจะเรียกว่า gravity ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการเคลื่อนหาเคลื่อนไหวเข้าหาแรงดึงดูดของโลกเราจะเรียกว่า gravitropism ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเรียกรวมกันว่า positive gravitropism นั่นเอง อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวตามสารเคมีในการงอกหลอดละอองเรณูค่ะ สารเคมีที่พูดถึงเนี่ยก็คือพวกสารที่อยู่ใน ยอดเกสรเพศเมียนั่นเอง อันนี้มันก็เป็นการเคลื่อนเข้าหาสิ่งเร้าเช่นเดียวกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น positive ค่ะ แล้วมันเคลื่อนเข้าหาสารเคมีเนี่ย ก็จะเรียกว่า positive chemotropism นั่นเอง อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็น ตัวอย่างของการเคลื่อนไหวแบบ tropic movement นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูการเคลื่อนไหวแบบ nastic movement กันบ้าง การเคลื่อนไหวแบบ nastic movement เนี่ยก็คือ เอ่อเป็นการเคลื่อนไหวในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ โดยไม่ถูกกำหนดทิศทางจากปัจจัยภายนอกที่มากระตุ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่น การหุบการบานของ ไมยราบ หรือว่า พวกการหุบการบานของดอกบัวอะไรพวกนี้ เพราะว่าการหุบการบานของดอกไม้หรือของไมยราบเนี่ย มันจะเป็นการตอบสนองต่อ แรงดันเต่งภายในเซลล์ค่ะ โดยมันก็ไม่ได้มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าใดๆเลย ก็เลยเรียกว่าเป็น Nastic movement นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นความแตกต่างของ tropic และ nastic movement อันนี้ตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักการเคลื่อนไหวในพืชนะคะทั้งสองแบบไปแล้ว เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อใดจัดเป็นการเคลื่อนไหวแบบ nastic ใช่ไหม มาดู choice ข้อหนึ่ง choice ข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าพลูด่างเลื้อยพันต้นมะม่วง อ่า คือพลูด่างเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยอยู่แล้ว แล้วก็มันใช้เหมือนต้นมะม่วงเนี่ยเป็นหลักของมันในการเลื้อยพันขึ้นไป เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวแบบนี้มันจัดเป็นการเคลื่อนไหวแบบมีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้านะคะ ก็คือมันเคลื่อนไหวเลื้อยพันไปตามความสูงของต้นมะม่วงนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยจัดเป็น tropic movement ค่ะ คือมีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้านั่นเอง มันก็เลยยังไม่ใช่คำตอบนะ เพราะว่าเราต้องการอันที่เป็น nastic movement ใช่ไหม เราก็ไปต่อเลยกับข้อที่สอง ช้อยสองบอกว่าดอกประดู่ร่วงพร้อมกันทั้งต้น อันนี้เนี่ยการที่ดอกไม้มันร่วงพร้อมกันเนี่ยมันก็คือร่วงตามแรงดึงดูดของโลกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยจัดเป็น tropic movement ทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้า ซึ่งก็คือแรงดึงดูดของโลกนั่นเอง เราก็เลยตัดออกไปค่ะ เพราะว่าเราต้องการ nastic movement ไม่ใช่ tropic นะคะ อ่ะ ช้อยสามกันต่อเลย ช้อยสามบอกว่าใบไมยราบหุบเมื่องูเลื้อยมากระทบ อ่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าใช่ไหม อย่างที่พี่ยกตัวอย่างไปการหุบการบานของดอกไม้หรือว่าการหุบบานของไมยราบเนี่ยมันเป็นการตอบสนองต่อแรงดันเต่งภายในเซลล์ มันไม่ได้ถูกกำหนดทิศทางจากสิ่งเร้า เพราะฉะนั้นช้อยสามนั่นแหละเลยจัดเป็น nastic movement ค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูอีกสองช้อยที่เหลือเนอะว่ามันผิดยังไงนะคะ ช้อยสี่บอกว่าดอกทานตะวันหมุนตามดวงอาทิตย์ อ่ะ อันนี้มันก็เหมือนเป็นการเคลื่อนไหวของพืชเข้าหาแสงนั่นเอง ก็เลยจัดเป็น positive phototropism นะคะ ซึ่งก็เป็น tropic movement ประเภทหนึ่ง ก็เลย ผิดนะคะ ต่อมา choice ห้าบอกว่าละอองเรณูของแพงพวย งอก pollen tube ไปยังรังไข่ อันเนี้ยมันก็เหมือนกับเอ่อการงอกของหลอดของหลอดละอองเรณูเนี่ยมันงอกตามสารเคมีตามทิศทางของสารเคมี ก็เลยเป็น positive chemotropism ที่พี่ยกตัวอย่างไป ก็เลยจัดเป็น tropic movement ประเภทหนึ่ง choice ห้าก็เลยผิดเช่นเดียวกันค่ะ สรุปนะคะข้อที่เป็น nastic movement เนี่ยก็คือ choice สามนั่นเอง ใบไมยราบหุบเมื่องูเลื้อยมากระทบนะคะ อ่ะ ข้อ แปดสิบแปด ก็เลยตอบ choice สามค่ะ สำหรับโจทย์แบบนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่า การเคลื่อนไหวของพืชเนี่ยมันมีกี่แบบนะคะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ระหว่าง nastic movement และ tropic movement ถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ